ทำอะไรคะวันนี้
พี่จะเป็น
ส้มตำครับ
พี่จำดูดูดู
ส้มตำมะละกอ
ดูดิดูเด็กด้วย
เกมด้วย
ว่าไงเด็กๆทำอะไร กินอะไรลูก
กินมะละกออยู่
อืม
มะละกอ
มะกอสุกหวานปะ
หวานมาก
พี่คุณทำอะไรลูก
หนูหนูกำลังเฟ่งเปอยู่
แฝงเป
ใช่
แล้วข้างหลังทำอะไรอะป๊าป๊าหนูทำอะไรอะ
ก็
ว้าว
ทำว่าว
ทำไมว้าวนั่นแหละ
ทำว่าวแต่ไม่ขึ้น
ทำโครงว่าวทำว่าว
ใช่
อ๋อเอ้ย
ทำว่าวแต่ไม่ขึ้นนะ
นี่มะละกอสุกหวานหวาน
ดูด้วยริมคลองนู่นให้สวยเออบอกแล้ว
อร่อย บรรยากาศริมคลองโอ้วันนี้อากาศดีมาก
ร้อนขนาดนี้บอก
มันยังมียังมีลมโกกไง
บางวันไม่มีเลย
เออ
อ๋อ
วันนี้ลมโกกเย็นสบายดี
หนูตามหนูมั่ง
เดี๋ยวรอให้ผักตบลงไปก่อนแล้วได้ยกยอกัน
ตามหนูมั่ง
โอ้แม่แม่ป่านนี้ก็
อืม
ปล่อยเลยไว้ต่อไหม
โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจะเสร็จแล้ว
หนูก็ไม่ไปด้วย
มันตำเด็กนะ
แล้วพี่จอมชิมในนี่น้ำส้มตำดู เป็นไง
ใส่
อืม
ใช้ได้ไหม
ปลาร้านิดเดียวเพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันเค็ม
ถ้ากินกับข้าวเหนียวนี่อร่อยแน่บอกให้
แต่มันมีข้าวสวยอ่ะข้าวเหนียวไม่มีเออข้าวสวย
เดี๋ยว
อร่อย
กินเถอะ
จะซื้อ
ใช่ไหมลูก
อร่อย
ได้อยู่
อร่อยมาก
พี่คุณได้มากินลูก
หนูหนูไม่กินเพราะหนูหนูจะเล่นดินน้ำมัน
อ๋อ โอเค
ไม่กินไป
อันนี้ของผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่แบบเผ็ดๆหน่อย
เผ็ดหน้าดูละกลิ่นพริกหึงเลย
ยา เผ็ดๆบ้านๆส้มตำปลาร้านะครับนี่ยังไงจอมใช้ได้ไหมเองอ่ะ
โคตร โคตรอร่อย
จริงอ่ะ
จริง
แจ๋วเลยพอ
จอม
ถ้ามีข้าวเหนียวนี่
โอเคเสร็จแล้ว
ป๊าป๊าไปหยิบดินน้ำมันให้น้องหน่อย
มีผักบุ้งด้วยนะครับผักบุ้ง ผักบุ้งผัดเนื้อ
มาแม่ไปหยิบ
กับส้มตำนะฮะวันนี้
ทำไมแม่ไปหยิบ
ใส่ปลาไหม
ทำไม
ใส่ปลากระดี
ทำไม
นี่เลย มาชิม
แล้วที่จะเลย
ดู นี
แล้วแล้วกัน
่
แล้วทำไม
ดู
ด้วยเซแต่หนูทำด้วยนะทำว่าวอ่ะ
อืม
หนูทำด้วยนะว่าวทำว่าวได้ โอเคไหม
ได้เลยเผ็ดไงบ้าง
อร่อย
เยี่ยมเลยไหม
อร่อยมาก